เริ่มกันนะที่ R ตัว R ตัว R คืออะไรรู้ไหมคะ คือ routine routine แปลว่ากิจวัตรประจำวันค่ะ เขาบอกว่าให้เรา stick with your routine การที่หมกมุ่นอยู่กับกิจวัตรประจำวันของเรา โอ้โห นี่คือการแบบ reset สมองนะเนี่ย เทคนิคเนี่ย จะบอกว่า เอ่อ โฟกัสในสิ่งที่เราทำกิจวัตรประจำวัน และทำมันเป็น regular ทำมันเป็นแบบประจำอ่ะ เออ แล้วก็อย่าอย่าขาด อืม นะ ถ้าเราทำได้อย่างเงี้ย มันจะเปลี่ยนแปลงสมองเราได้ ให้สมองเราดีขึ้น ความคิดเราดีขึ้นนะคะ หมออ่ะอ่านเจอหลายคนละ แล้วก็ดูหลายคนละ คนที่ประสบความสำเร็จหลายคนนะเขาก็บอกว่าสิ่งที่ต้องทำอ่ะก็คือ การดูว่ารูทีนเราทำอะไรแล้วทำอย่างนั้นอ่ะอืม โดยที่ไม่ขาดแม้แต่วันเดียวนะคะ ทีนี้สำหรับใครที่ยังไม่มีแบบการออกแบบกิจวัตรประจำวัน แต่ละวันเราทำไม่เหมือนกันอ่ะ คุณจิมควิกอ่ะเขาก็ได้แนะนำแบบของกิจวัตรประจำวันเขานะคะ อย่างเช่นตอนเช้าเนี่ยเอ่อตื่นมาทำอะไรบ้างนะ อืม ดื่มน้ำ ดื่มกินอาหาร กินชา แล้วก็เขาก็จะแบบออกกำลังกายประมาณสามนาทีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นอ่ะเขาก็จะมีเวลาของเขาเลยว่าตอนเที่ยงเขาทำอะไร เออตอนเย็นเขาทำอะไร นะ บางคนที่เป็นแบบเหมือนคนที่ประสบความสำเร็จที่หมอเจอ เขาจะให้ความสำคัญกับตอนตื่นนอนมาก อืม บางคนเขาก็จะมาเขียนเป้าหมายของเขาในตอนตื่นนอน ดื่มน้ำนะคะสองร้อยหรือสามร้อยลิตร ออกกำลังกาย แล้วก็เก็บที่นอนเป็นสิ่งที่สำคัญ สุดๆ เพราะว่าสมองเนี่ยชอบความสะอาด ชอบความมีระเบียบ เออ ใครคิดอะไรไม่ออกนะคะ ลองแบบเหมือนเอาของเขาไปทำดูก็ได้ ตื่นนอนออกกำลังกายสามนาที เก็บที่นอน ทำอย่างเงี้ยทุกวัน นะ แล้วก็ลองแบบคิดกิจกรรมกิจวัตรประจำวันต่อตอนเที่ยงตอนเย็นว่าทำอะไร กินข้าวกี่โมง เอ่อ ทำงานกี่โมง กลับบ้านมาแล้วจะทำอะไรในตอนเย็น ให้คิดอย่างนี้นะคะ อันแรกคือข้อแรกคือการ strictly with your routine ทำกิจวัตรประจำวันอย่างหมกมุ่น หมกมุ่นอยู่กับกิจวัตรประจำวันของตัวคุณเอง ตัว E นะคะ คือคำว่า emotion emotion ก็คืออารมณ์ใช่ไหมคะ เอ่อ อารมณ์เนี่ยเขาบอกว่าให้รับรู้อารมณ์อะค่ะ แล้วก็ยอมรับอารมณ์ไม่ต้องไปปฏิเสธนะคะ ให้รู้แล้วก็ให้สังเกตว่าเราตอนนั้นอะเรามีอารมณ์ยังไง หลังจากนั้นอะให้เราแบบเหมือนพูดออกไปกับเพื่อน ถ้าเรามีอารมณ์ มีอารมณ์อะไรให้พูดกับให้พูดออกไปกับเพื่อน อย่างเช่นหมอก็เคยทำนะคะ แบบ หงุดหงิด ตอนนั้นน่ะหงุดหงิดมาก เราก็ นั่งมองตัวเองว่าเราแบบหงุดหงิด เออ เรามีอารมณ์หงุดหงิด พอเรารู้เสร็จเนี่ย เราก็เหมือนบอกกับ คนที่เรา หงุดหงิดด้วย เออ ว่าแบบ เออ เราขอโทษนะ เราแบบ เออ วันนี้เราหงุดหงิดอะไรแบบเนี้ย เหมือนกับเป็นการยอมรับอารมณ์ตัวเองอะค่ะ ลองทำไปทุกอารมณ์นะคะ แล้วก็ หมอว่าอันเนี้ยมันจะดีมาก มันจะทำให้เรารู้ทันอะ คือบางทีพอเรา พอเรารู้ว่าเราแบบ เริ่มจะมีอารมณ์แบบ โกรธละ เราก็ หยุดได้อะ มันจะเหมือนทันอารมณ์มากขึ้นนะคะ ถ้าเรารู้จักแบบสังเกตในการที่จะมองอารมณ์ตัวเองอะ เออ เราจะไม่แบบเหมือนหลุดเข้าไปกับอารมณ์โกรธนั้นนานๆอะไรแบบเนี้ย เราก็จะตัด ตัดได้เร็วนะคะ ต่อมาตัว S S หมายถึงตัด การตัดค่ะ ตัดอะไร ตัดสื่อออนไลน์แล้วก็ Social media อืม ใครตัดไม่ได้นะ ลองไปดูหนังเรื่อง Social Dilemma เฮ้ยหมอดูละ ค่อนข้างดีอ่ะ มันเป็นเหมือนกับ จะบอกว่า ตัวโซเชียลอ่ะ มันมีอัลกอริทึมรูปแบบ อืม มันมีรูปแบบที่จะจดจำคนคนนั้นในการดูโซเชียล อ่า อย่างเช่น คุณกอไก่ คุณกอไก่เนี่ย ชอบเล่นโซเชียลเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อ่ะ เช่นเรื่องการดูเพชร คุณกอไก่ก็จะได้รับการโฆษณาเรื่องของเพชรมาตลอดเลย อันเนี้ยเรียกว่าอัลกอริทึม ของ Facebook Youtube Instagram ทุกอย่าง ถ้าคุณสนใจเรื่องอะไร มันพยายามจะผลักเรื่องนั้นอะเข้ามาใส่สายตาคุณ เข้ามาใส่ในโซเชียลคุณ มันมี เอ ไอ อะคอยจับอยู่ ดังนั้นนะคะ เวลาที่คุณอะดู Social media ของคุณอะ คุณก็จะไม่เหมือนกับของเพื่อน เพราะความสนใจอะจะไม่เหมือนกัน แล้วโลกของคุณอะที่สร้างจาก Social media ของคุณอะ มันก็จะเป็น โลกของคุณ เหมือนกับหลุดเข้าไปในโลกนั้น โดยที่ คุณไม่รู้ตัว แล้วก็ไม่รู้ว่าโลกจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้น เขาเรียกว่าโลกเสมือนจริง ลองไปดู Social Dilemma นะคะ ดีมาก เป็นหนังสารคดีที่เอาคนที่ทำงานใน Social media ทำงานใน Facebook Google อะไรเยอะแยะ จำไม่ได้อะ Twitter เฟซ เอ่อ Instagram ทุกๆคนนะคะ ที่เขาทำงานแล้วเขาลาออกไปอะ เออ แล้วเขามาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ Social media นะ สรุปอะต้องมีเวลาตัด อย่าเล่นตลอดเวลา เออ แล้วก็รับรู้ไว้ด้วยนะคะ ว่ามันมีอะไรอัลกอริทึมอะไรแบบนี้ ซึ่ง ซึ่งสมองอะของเราอะก็จะมีอัลกอริทึมเดียวกับ Facebook เลยนะ สมมติว่าเราสนใจเรื่องอะไรสมองมันก็จะแบบ พยายามหาวิธีการอะ เออ มาทำให้เราอะได้เจอเรื่องที่เราคิดอยู่ในหัวให้ได้อะ อะไรที่อยู่ในหัวคุณเยอะๆอะ คุณจะต้องปรับ เป็นให้มันเป็นสิ่งที่ดีอะ เออ ไม่งั้นน่ากลัวอันตรายนะคะ แต่ว่าเทคโนโลยีจริงๆมันก็ไม่ได้สิ่งที่ไม่ดีนะคะ สมมุติว่าเรามองหาสิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่เป็นประโยชน์ก็จะพรั่งพรูเข้ามาหาเรา เราต้องพยายามใช้เทคโนโลยี ไม่ใช่ให้เทคโนโลยีมาใช้เรา เราจะไม่เป็นเครื่องมือของเทคโนโลยีเด็ดขาด เครื่องเทคโนโลยีอ่ะมันต้องเป็นเครื่องมือให้เรานะคะ ดังนั้นอย่าตกเป็นทาสมัน ถึงตัวที่สี่แล้ว ตัวที่สี่คือตัว E explore คือการค้นหานะคะ explore ที่เขาอ่ะให้หาก็คือ passion หรือสิ่งที่เราปรารถนานะคะ สิ่งที่เราทำให้เราแบบเหมือน fulfill ทำให้เราแบบภูมิใจ ทำให้เราสบายใจ ทำให้เรา มีความสุข เราทำแล้วมีความสุข เราอยากทำมันอะไรแบบเนี้ย เออ เนาะ ว่า passion อย่างเดียวอ่ะ มันไม่พอ มันต้องมีคำว่า purpose ก็คือจุดมุ่งหมายด้วย passion นะมันหมายถึงตัวเราคนเดียวค่ะ แต่ purpose หมายถึงการทำอะไร จุดมุ่งหมายอ่ะ คือการทำอะไร ให้เราเพื่อคนอื่น มันจะมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่นคุณจิมควิกเนี่ย passion เขาก็คือการเรียน การเรียนรู้ เพราะว่าเขาสมองแบบไม่ดีมาตั้งแต่เด็กใช่ปะเออ เขาก็มี passion ว่าเขาจะต้องเรียนให้ได้ จะต้องเรียนรู้ให้ได้ เขาจะไม่ยอมเป็นคนสมองไม่ดี passion ก็คืออันนี้ แต่จุดมุ่งหมาย purpose ก็คือการที่ทำยังไงก็ได้ ให้คนนะมีความสามารถในการเรียนรู้ อันนี้คือจุดมุ่งหมาย มันจะไม่เหมือนกัน มันจะส่งผลต่อคนอื่นด้วย ให้ลองหา passion กับ purpose ในชีวิตของตัวเองอะค่ะ ว่าตัวเองมี passion กับ purpose อะไรนะ ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือตัว T ตัว T ก็คือคำว่า think คิด ก็คือคิดถึงแบบความฝันจินตนาการนะคะ เราจะต้องมีนะคะ คิดให้ใหญ่ คิดถึงความฝัน ฝันไปเลยว่าเราจะอยากเป็นอะไร อยากมีอะไรนะคะ เอ่อ แล้วก็คิดไปเลย อันนี้ก็จะเป็นการฝึกสมองเหมือนกัน ทั้งหมดเนี่ยก็เป็น ห้า เทคนิคนะคะ ถ้าใครเนี่ยอยากจะไปดูหรือว่าไปศึกษาคุณจิมควิก เขามีแบบข้อมูลแบบเยอะมาก มีหนังสือเอ่อที่เขียนมาออกมาเยอะมากค่ะ น่าสนใจแบบทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าหมอเจออะไรที่น่าสนใจจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งนะ